ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาไปเบิ่งของแปลกครับ อยู่บริเวณนาปังครับนี่ นาปังหรือเขาเรียกว่าภาษากลางเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าหยังวะจำบ่ได้ไหม ไม่ใช่นาปัง เขาเรียกว่าทำนานอกฤดูกาลครับพามาเบิ่งเครื่องสูบน้ำครับ
เบื้องเสาอันนี้บักเลิกคุณนี่บ่อยมันฝังลง
โอ้กบบักขามโคกนี่ไหม เย็นดีไป นี่ครับ อันนี้เรือครับนี่ ซากเรือนะครับ เครื่องหยังวะ นะครับ <laughs> ดำคือเรืออยู่ไว้เครื่อง อันมันก็เยี่ยมคักแกนี่ น้ำก็บ่เห็นออกแห้งนี่เหรอนี่ครับน้ำไม่เพิ่นเอาไปเฮ็ดนาปังครับผมว่ากล้าลงมานี่บ่หำกล้าบ่นี่
ฮะ
กล้าบ่นี่
เนี่ยแก้วบอกไงแก้วแต่กูที่ที่มาละ
นี่ก็อยู่จังหวัดหนองคายครับนี่ น้ำไหลเป็นสายเลยน้ำใสใสครับ เครื่องสูบน้ำแบบใหม่อันนี้นะที่ใช้เครื่องของ เครื่องไงเป็นเครื่องของรถเขาเอิ้นว่าหยังวะ เครื่องรถซุมเครื่องรถอัน รถอิหยังวะเว้าบ่ถูกเลย จำบ่ได้ครับ ถ้ามันเป็นเครื่องน่าจะเป็นเครื่องดีเซลครับ น่าจะเป็นเครื่องสองสูบครับเนี่ยสองหรือสามสามสูบครับ อันนี้เพิ่นก็สิตั้งประจำการไว้เลยครับนี่ เพราะฤดูกาลนั้นนั่น อันนี้ไม่ได้เป็นแบบเคลื่อนย้ายได้ครับนี่เกิดว่ามีหม้องหันหม้องนี้น้ำท่วมเราก็จะได้ลากไปครับ ลากไปสูบเอาจั่งซี้นะ น่าจะเป็นเครื่องของรัฐบาลโอ้ ครับน่าจะเป็นเครื่องของรัฐบาลแหละ นี่สิเป็นเรือครับนี่ เรือพวกนี้ ที่แรกน่าสิเป็นโป๊ะครับนี่อันอันอันนั้นนะครับมันน่าจะเป็นโป๊ะมากกว่านะครับเพิ่นก็เลยมาดัดแปลงเป็นเรือนะครับ โป๊ะนี่สำหรับใช้กับตีนแมคโครครับเวลาแมคโครลงน้ำจั่งซี้นะ น้ำมันเย็นดีอย่างตายเนาะ ท่อน่าจะเป็น <coughs> มันนี่จะเป็นฝายครับ เป็นอ่างคล้ายๆอ่างเก็บน้ำครับ เก็บน้ำแล้วก็แบบ มาใส่น้ำไร่นาจั่งซี้ล่ะครับ ไร่นานี่ก็บกดู๋ดู๋เดะถูกน้ำ นาปรังนี่คันบ่มีน้ำก็ไปบ่รอดครับปีใดแล้งนี่แม่นโลด ต้องดูรกหญ้าต้องขยันดีดีครับ ผู้ใดบ่ขยันนี่เพราะว่าบ่ได้กินข้าวดอกครับ ลองเบิ่งโลดครับ บ่เชื่อผม หญ้าก็ขึ้นดีครับคือจั่งผือจั่งซี้ เบิ่งมันครับ บึ้ม <laughs> อะ นี่พามาเบิ่งของแปลกซื่อๆครับ มันก็บ่แปลกดอกครับ ผมก็อยากมาถ่ายซื่อๆนี่ล่ะครับ บ่มีคนเบิ่งบ่เป็นหยังครับ นี่น้ำตัวนี้นี่สิเป็นคลองครับคลองนี่สิเป็นคลองยาวแสนยาวเลยแหละครับ คือเวลานั้นก็ให้คนสูบใส่จั่งซี้นะครับ สูบเอาเลยเวลานั้น น้ำเต็มคลองแล้วก็สูบขึ้นมาใส่ไร่นาจั่งซี้แหละครับ นาผู้ใดบกก็มาสูบ <coughs> บ่ว่าข้ามกกนี่เย็นเย็นครับ ว่าไปไปขี่เรือไปขี่เรือ น้ำไม่นี่นะสิสิบเมตรได้ครับนี่ เรือครับเรือ อันตรายครับงูเหี่ยวเขียวกับบอม แม่น้ำนี่โอ้สุดยอดครับ โอ้บักขาม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ